สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องเหมียว บังเกอร์นะคะวันนี้เรามาอยู่กับน้องอ๋อมค่ะ ค่ะอ๋อมอ่ะมันเลี้ยงชอบเลี้ยงวัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องอ๋อมเลี้ยงวัวกันค่ะ ไปกันเลย อันนี้นะคะ น้องอ๋อมนะคะกำลังไล่วัวอยู่เฮ้ย
ระวังนะระวังนะเอามาใกล้ฉัน
มันจะชนพี่ไหม
ใกล้ฉัน ไอ้อ้วน
มันทำอะไรอ่ะอ๋อม
อย่ากินได้ไหม
<laughs> ออมออมนี่ตัวผู้หรือตัวเมีย ฮะ
ผู้
ตัวผู้ เองระวังเด้อ
ทำไม
เดี๋ยววัวมันข่มขืน <laughs> มีกี่ตัว
ไม่ให้มันข้ามไปทางนี้
อันนี้นะคะนาย อันนี้ก็ของเองใช่ไหม
ใช่
ทำไมนี้มันผอมกว่าเนาะ
ไม่รู้จะชนหลักทำไม
หรือเปล่า โอ้โห
โอ้ยนะ
กินดีๆมันก็ไม่ ไม่กินเนาะ
มันอยากลงน้ำ
<laughs>
มันชอบลงน้ำ
มันชอบลงน้ำนะคะทุกคนวัวชื่ออะไรมีชื่อปะ
พระเอก
ฮะ
พระเอก
ทองเอกอันนี้ชื่อทองเอกนะคะอันนั้นล่ะ ใช่ไง
เธอก็ค่ะ
<laughs> ใช่ไง อันนี้นะคะเราอยู่บ้านพี่ๆอันนี้ตาโสดุทลันนะ อันนี้คุ้มถลันบ้านตาโสนะคะ <laughs> มันมาทางนี้ <laughs> วัวของน้องอ๋อมนะคะ มันชอบเลี้ยงวัว เฮ้ยเฮ้ย ทำไมตัวนี้เป็นอย่างนี้ล่ะ หู อันนั้นก็รถดำพ่อน้อง
เราจะมาก่อนนะคะ ชอบเก็บมะม่วงกิน
<laughs> วัวกินมะม่วงเหรอ <laughs> จริงเหรอ น้องบอกว่าวัวมันชอบแบบกินมะม่วงนะคะทุกคน เฮ้ยมันมันกินจริงๆว่ะ อ๋อมันกินใบนี่ว่ะ ดูกันนะคะว่าน้องทำอะไร แกะเชือกแล้วน้องแกะเชือกแล้ว เอา เชือกสีแดงนี่มันไม่ใช่ของมันที่ไหน
อะไร จอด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 
<laughs>
ลงมาทำอะไร
เอ้ยลงมาทำอะไรในน้ำ
มาผูกวัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปนี่รถ ออมดึง
เลยนะ เออมาสี่คนนั้น
ทำยังไงจะทำยังไงต่อ
โอ๊ย
ขึ้นไม่ไหว แล้วตัวนี้ชื่ออะไรล่ะอันนั้นทองเอกอันเนี้ย
โกโก้
โกโก้เยอะว่ะ
จริง
มันไม่เห็นจะบอกกันมันจะคล้องจองกันตรงไหน
มันเชื่อโก
โกโก้กับทองเอกนะคะทุกคน
ใครก็ได้แกะชื่อตัวนั้นหน่อยดิ
แกะเชือกดิ อันนี้เด็กเลี้ยงวัวนะคะวันนี้
ใครมัดวะ
เป็นผู้ชายซนโจร
ไม่เคยเลี้ยงวัวเขาแกะเชือกวัวไม่เป็นนะ
เออก็ดึงดู ทำไมจะกินกินน้ำมันจะหมดแล้ว
เออมันกินมะม่วงจนหมดจริงอะ
อ๋อรู้ละ
คนบอกว่ามะม่วงมันดกมาก อันนี้นะคะน้องก็ให้วัวกินหญ้าอยู่นะคะ เอ็นเรามากินต้นไม้เด้อโป๋ง
กินไปเรื่อยเลย
เฮ้ยต้นไม้แม่นะ
เอ็งโดนแม่ด่าเด้อ ต้นไม้เราใช่ไหม
ไม่ให้กินเป็นประจำ
ไม่ใช่ต้นไม้เขาใช่ไหม
อืม สอนแง่ของเรา
แม่ให้กินประจำ แล้วมันก็ชอบ
ให้กินหญ้าแต่อยากกินต้นไม้
โสดไหมออมโสดไหม
เฮ้ยฝากจับหน่อยจะไปบ้างอีก
ออมอายุเท่าไหร่เรียนปอะไร
ไปหนึ่งค่ะเอาไปสองค่ะ
เรียนปสองนะคะ
เอาไปหนึ่ง
อ๋อปหนึ่งจอง
ปสองขึ้นปสอง
แต่ว่าปสองหรือปหนึ่ง
ปสอง
เยีย เอาเอาเอา
ขี่ไว้ดู จะแบบอ้ายจะขี่
อ๋อมันขี่ได้ไหม
ไม่
มันไม่ให้ขี่หรอ
มันวิ่ง
มันวิ่งเหรอ
ไว้เอาไปทุกอย่าง
ฝนก็จะตกแล้วนะคะทุกคน
เฮ้
ตัวนี้มันมันจะชนนะทุกคนนะ
มันดุ
มันดุใช่ไหม
จะดึงมันทำไมเรา
แล้วปล่อยแม่มันทำไมเล่า
มันมีแรงดึงมันมีแรงดึงเหรอ
ขอโทษ
เอา เอ้ย
เสียวเด้
เดี๋ยวอะไร
มันเจ็บไหมอ๋อม จริงอะ
แล้วก็จะตู้เครื่อง
เดี๋ยวเองโดนวัวถีบด้วยป๋อง
มันโดนขวิดตั้งแต่สามขวบ
จริงอะ
พี่วางกิน
น้องเคยเดินวัวโควิดด้วยนะคะตอนสามขวบ เป็นยังไงกลัวไหม
อยู่ไม่อยู่ใกล้เลย
ไม่อยู่ใกล้เลย ตัวไปอยากเป็นหมอสัตว์ปะ <laughs> ยิ้มอะยิ้ม
เฮ้ย พี่กลัวเด้
นายห้อยตัวน้อยค่ะเลี้ยงวัว
มานี่
พร้อมยัง ทุกคนเราก็มาเดินหาน้องอ๋อมกันนะคะ ถ้าหามาเจอนะ โอ้เรามาเจอวัวตัวนี้ อันนี้ลูกวัว น่ารักชิบหายแต่ผอมๆอ่ะน้องคนนะ เดี๋ยวเราไปหาน้องออมโตนะคะ นู่นมันอยู่นู่น <laughs> เอ็งจ้ามันไปไหน เอ็งจ้ามันไปไหน
อยู่ตรงนี้ให้กินแบบนี้
อ๋อ ให้ไปกินหญ้าแถวนี้
เออเจ็บไม่ได้
<laughs> มันจะรอดไหมเนาะ <laughs> ไหนหญ้าแถวนี้อะ เอ็งดูตัวนั้นมันเรียกหาดินั่นน่ะ
ไม่มีที่สุด
มัดไว้ตรงนี้เลยใช่ไหม ก็เสร็จเลยนะ เราก็จะให้มันกินหญ้าไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ถ้าหญ้าตรงนี้หมดอ่ะ ก็เอาไปมัดที่อื่น แล้วก็กิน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 ไปเรื่อยๆ แต่ว่า มันจะไม่นี่รถบ่ ไม่ถ้ารถผ่านนะ
ไปดูมันก็กินแค่นี้แหละ
โอ้โห แดดเปรี้ยงเปรี้ยง
ไปที่
ไป
จับ
กลับเสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง
ยัง ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย